สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหล่อโดนใจไหล่โดนจอ เจอกับผมนะครับเอบัญชาเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ผมก็มาเล่นเฟซแล้วนะครับใครอยากให้สอนวิธีการอ่านข้อไพ่ก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับหรือกดเพิ่มเพื่อนกดติดตามกันไว้เลยนะฮะเอบัญชานะครับแล้วก็วันนี้ผมจะเล่นบาคาร่าทุนน้อยนะฮะวิธีการเล่นและเคล็ดลับการสร้างกำไรและสู่ความสำเร็จนะฮะ อ่ะนี่ก็ใครที่หาช่อง stream ผมไม่เจอนะครับตอนนี้ผมมา stream ช่องเอ๋เป่าดากพารวยนะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาสองทุ่มถึงห้าทุ่มสามชั่วโมงเต็มๆนะครับเพื่อนๆก็ค้นหาแล้วกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะ วันนี้ก็เล่นค่ายเซ็กซี่เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะเล่นทุนยี่สิบบาทเพื่อจะปั้นไปให้ถึงหลักพันนะฮะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้เล่นแค่รอบเดียวแล้วได้นะฮะผมก็เล่นหลายรอบเหมือนกันนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบเป็นร้อยรอบก็มีนะครับแต่หลังๆมาเพื่อสังเกตนะผมไม่ได้เล่นทำทุนแบบทุนน้อยๆไปกำไรหลักหมื่นเท่าไหร่นะครับเล่นได้แค่หลักพันผมก็พอแล้วว่าว่าเพราะว่าเว้ย ช่วงนี้เล่นยากใช่ไหม ก็เลยเอาแค่หลักพันก็พอนะครับตอนนี้นะห้องนี้เขาเรียกว่าสามตัดหนึ่งนะฮะเขาไพ่หลักตอนนี้นะครับส่วนวันนี้ผมจะใช้เทคนิคอะไรในการเล่นผมจะใช้เทคนิคการเอาเข้าไพ่หลักและดูสามเกินแล้วก็ดูโรดแมปควบคู่กันไปนะฮะ อ่ะ โอ้โหไม้นี้ตัดแดงถ้าผมเล่นเมื่อกี้นะผมจะเล่นน้ำเงินทำไมถึงว่าจะเล่นน้ำเงินเพื่อนๆดูโรดแมปแถวนอนนะครับแถวนอนก็คือแถวที่สี่ถ้าจะเล่นแถวนอนต้องเล่นน้ำเงินเพราะว่ามันจะเหมือนกันหมดนะครับอ่ะลุยเลยแล้วกันนะฮะไม้นี้ไป player ก่อน ทำไมถึงเล่น player ผมจะเล่นสามตัดหนึ่งเหมือนเดิมครับ มาดูกันสามตัดหนึ่งจะขึ้นมาไหม player ครับ player ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะลงคลิปช่องไหนนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วย ช่องไหนที่ลงคลิปก็มีโอกาสที่จะเอามา stream เหมือนกันนะครับถ้าอยากไม่อยากจะพลาดในการ stream ที่ผม stream กับเฮียหวังแล้วก็เฮียโกนะครับกับพี่เอปริญญาก็กดติดตามกันไว้หน่อยละกัน แล้วก็หม่ำเท่งนง นงเท่งหม่ำ อ่ะไม้นี้ถ้าจะเล่นสามตัดหนึ่งเราต้องเล่น player กันนะครับแต่ผมว่ามีโอกาสที่มันจะตัดนะฮะไม้นี้ผมขอไปที่ banker banker แล้วกันไป banker ผมจะไหลปิงปองนะครับไม้นี้ขออนุญาตไหลปิงปองไปที่ player เอ้ย banker เฮ้ย แม่งเบอร์จัดแล้วอัดคลิปนานมากกว่านี้กว่าจะเข้า ไปแดงครับสี่สิบเราจะออกตัวนามว่าถ้าแดงเราจะเรียกว่าซกเล็กนะถ้าน้ำเงินเราจะเรียกว่าทะเลถ้าเสมอจะเราจะเรียกว่าแกงเขียวหวาน กงมา จักรูสวย แล้วก็หม่อมเจ้งโหน่งจัดไปน้องชาย สวยปิงปองครับปิงปองมาอีหลีครับปิงปองมาอีหลีครับผมอ่ะไม้นี้นะครับเราจะเล่นปิงปองกันต่อนะฮะอยู่ที่ player นะครับไม้นี้เราจะไหลปิงปองกันต่อ เหลือไปทะเลไปทะเลแม่งลืมเพิ่งพูดเมื่อกี้ลืมละ ไปทะเลแล้วกันไม้นี้ ฉันจะพาเธอลอย ไปแม่งมั่วร้องเพลงก็มั่ว player ครับ player ไหลปิงปองกันต่อ all in ไปนะฮะดูยี่สิบ วิธีการเดินเงินของผมคือต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะผมจะ all in ทุกไม้นะโอ้โหเชี่ยเสมอ ผมจะเททุกไม้นะ บางไม้ก็จะเดินเงินนะครับอ่ะไม้นี้มันเสมอนะครับหรือเรียกว่าแกงเขียวหวานเองแต่ผมก็ยังจะไหลต่อนะฮะเดินปิงปองกันต่อไปที่ทะเลฮะเดโดทะเลครับทะเลครับไปน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน ไหลปิงปองครับไหลปิงปอง ถ้าเรียกถ้าปิงปองเราจะเรียกว่าไข่มดแดงนะมันจะเป็นจุดๆเหมือนกันเป็นไข่จุดๆเหมือนกัน หรือเรียกอีกอย่างว่าไข่มดแดงไข่มดแดง ไก่มดแดง อุ้ยสามสี่สามสี่ เออกงมาอีหนู แล้วก็ แล้วก็หม่อมเท่งโหน่งจัดไปน้องชาย สวย โอ้โหไข่มดแดงไหลมาสี่ไม้แล้วนะครับขออนุญาตไหลต่อไปเลยครับที่ ทุย ซกเล็ก กำ <laughs> ลังจะพูดว่า แบงเกอร์ไม้นี้ไปซกเล็กฮะ แบกลงไปไม่มั่นใจกลัวมันตัดนะ เพราะว่ามันไหลมา อ่าสี่ไม้ละ ไม้นี้เดินเบาไว้ก่อน ว่าเราก็จะต้อง save ในการเดินเงินด้วยนะครับ ถ้าจะเททุกไม้ก็ตัดมาก็ต้องเริ่ม อัดคลิปใหม่อีก เสียเวลา กงไปเออ เอ้ยไหลว่ะ จัดไปน้องชาย จัดไปน้องชายยังไหลอยู่ยังไหลอยู่งั้นไม้นี้ตามต่อไปเลยครับ ทะเลครับ <laughs> โอ้ยสิพูดซกเล็กเสยสิบอกซกเล็กหรือเมื่อหานี่ไปไม้นี้ลงทะเลไปครับเพื่อนๆบางลงไปเหมือนเดิมฮะ เดินไปที่สี่สิบ มา banker player player โอ้ยเชี่ยบอดงามไส้ อ้าวเจ็ดหลัง ย่าย่า ทุเรียนนนท์ สวยโอ้โหทำไมมันไหลยาวขนาดนี้คุณผู้ชมทางคอนโดมิเนียมถ้าไหลแบบนี้ตามต่อไปเลยครับที่ซกเล็กครับไม้นี้เราจะเล่นที่ซกเล็กนะครับเพื่อนๆไป แบ่งลงเหมือนเดิมฮะเดินเบาไปก่อนเพราะว่ากลัวมันตัดนะมันไหลยาว ถ้าออินไปถ้ามันตัดแล้วก็เรียบร้อยอีก มาซกเล็กไปซกเล็กไป ซกเล็กไปซกเล็กไป ซกเล็กไปโอ้ย เสมอเจ็ดเจ็ดเลยว่ะ เสมอสูงแบบนี้ ไม้นี้ย้ำไปเหมือนเดิมครับ banker ตาม roadmap แถวนอนด้วยนะเพื่อนๆสังเกต roadmap ด้านซ้ายสุดนะเห็นไหมแถวนอนก็คือ มันจะเรียงกันมาเนี่ยถ้าแถวที่สี่ก็คือต้องเล่นแดงนะถ้าจะตามแนวนอนของเขาไพ่ roadmap ไปแบ่งลงไปเหมือนเดิมฮะสี่สิบบาทครับ ไหลปิงปองกันต่อ แล้วก็ห้องนี้นะครับเสมอล่าสุดแถวแดงเห็นไหมมันจะตัดมาฝั่งตรงข้ามนะครับ มาผมว่าไม้นี้มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยังไหลอยู่ ยังไหลอยู่ กรูสวย จัดไปน้องชาย อุ้ยก็สิไหลดีเถอะวะ ถ้าไหลดีแบบนี้ ไปน้ำเงินต่อไปน้ำเงินต่อ ไหลต่อไปครับไหลต่อไป player เลยอุ้ยห้องนี้แม่งไหลยาวมากนะกี่ไม้แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม้แล้วนะปิงปองมาเจ็ดไม้แล้วครับไม้นี้ไหลกันต่อไปเลยไป ลงทะเลไปครับลงทะเลไป ลงทะเลไป เออสวย อุ้ย นี่ก็หม่ำเท่งนง ถ้าจะไหลยาวขนาดนี้ ผมว่าแม่งตัดละไม้นี้ผมขอตัดน้ำเงินออินไปเลยแล้วกันไป ตัดแบบคมๆไปครับเพื่อนๆออินไปที่ ทะเลมา วัดกันเลยไม้นี้มันไหลมาแปดไม้แล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะไม้นี้ผมว่าแม่งตัดร้อยเปอร์ แล้วก็ไพ่โป่งมันชนขอบด้วยนะ ไม้นี้ขออนุญาตตัดกันแบบคมคม ตัดแบบคมคม แล้วก็อู้เจ็ดแต้มสวยดึงขอมา สวยโอ้ย ตัดคมคมตัดคมคม ห้องนี้นะครับน้ำเงินมาสูงสุดอยู่ที่สามไม้นะ สามไม้ก็ไป player แล้วกันไม้นี้ เล่นตามหลักต่อครับน้ำเงินมาสูงสุดสามไม้ไม่เกินสามไม้นะไปไม้นี้ player ไป player ไป มาลุ้นกันต่อมาลุ้นกันต่อ ทุนยี่สิบนะครับตอนนี้ขึ้นมา ถ้ารวมกับไม้ที่ลงไป บวกประมาณหกร้อยแล้วนะประมาณหกร้อยแล้ว อุ้ยแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งแล้วก็ แล้วก็อุ้ยเชี่ยเมื่อเหมอไปก่อนเมื่อเหมอไปก่อน เมื่อเหมอ โอ้ยเฮ้ยรอดตายเกือบแล้ว โอ้ยใครจะคิดว่าไม่ว่าว่าจะไม่รอดนะ ไม่รอดเฉย ไม้นี้ย้ำดีกว่าย้ำดีกว่าไปน้ำเงินไปตามเขาหลักต่อนะครับแต่ถ้าจะเล่นอย่างที่ผมเคยบอกไปนะเสมอแล้วมันตัดไปฝั่งตรงข้ามแต่ไม้นี้ผมไม่เล่นผมจะเล่นน้ำเงินแล้วกันร้อยห้าสิบบาทไปครับ ไปลงทะเลไปไม้เนี้ย วัดผลวัดผล มีผลไม่มีผล มีผลไม่มีผล โอ้ยเชี่ย แม่งเอ้ยมันมาแดงจริงว่ะเสมอแล้วมันตัดฝั่งตรงข้ามทุกไม้เลยอ่ะ ไม่น่าลันไม่น่าดื้อเลย โอ้โหไม้นี้ผมขอรอดีกว่านะมาดูกันว่ามันจะไหลปิงปองหรือจะไหลสองตัดสองนะอ่ะรอไม้หนึ่งครับรอไม้หนึ่งนะฮะก็ฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับก็ใครที่หาช่อง stream ผมไม่เจอนะ stream ตอนนี้มา stream ช่อง เอ๋เป่าดากพารวยสองทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์จะพบกับผมมีผมมีเฮียหวังเฮียโกแล้วก็พี่เอปริญญาอาปริญเยนะครับก็กดไลค์กดติดตามกันไปด้วยจะได้ไม่พลาดกันนะโอ้โหสองตัดสองมาจริงๆถ้าสองตัดสองไม้นี้ไป player นะครับแต่ถ้าเราจะตาม roadmap แถวนอนเห็นไหมแถวที่สี่ต้องเล่นแดงนะแต่ไม้นี้ผมขอไป ทะเลแล้วกัน all in ไปเลย ทะเล all in ไปครับเล่นสองตัดสองแล้วกันนะไม้นี้ผมจะไม่ตาม roadmap นะ ผมจะเล่นตามไพ่หลัก เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับวิธีในการตามเขาไพ่สามเขาไพ่นี้อย่างที่บอก roadmap เขาไพ่หลักเขาไพ่สามเกลอไอ้สามเกลอก็มีให้เลือกโป่งทึบไม่ขีดเราก็ต้องเลือกตามด้วยนะจะตามโป่งจะตามทึบจะตามไม่ขีดแต่ถ้าสามตัวนี้ไปในทิศทางเดียวกันบอกเลยว่าบวกแน่นอนกองไปจุกรู แล้วก็หม่ำเท่งโหน่งจัดไปน้องชาย ไม้นี้รอครับรอ สองตัดสองนะครับตอนนี้ขอเล่นไม้พักไม้แล้วกันเราจากทุนยี่สิบตอนนี้นะขึ้นมาเก้าร้อยแล้วนะครับบวกมาเก้าร้อยแล้ว ถ้าจะเล่นต่อไม้นี้ต้องเล่นที่น้ำเงินแต่ผมกลัวมันตัดขอรอชมหนึ่งไม้ก่อน ไม้ต่อไปค่อยเท ผมเคยพูดทุกคลิปเลยนะฮะวิธีการเล่นแบบไม้พักไม้เนี่ยมันดีที่สุดละ มันจะได้รู้ว่าเขาไพ่มันจะไปในทิศทางไหนต่อแต่ก็นะครับ ถ้าใครที่ใจร้อนเนี่ยมันจะรอไม่ไหวไง มันต้องเล่นทุกไม้อะ มันต้องคนใจเย็นๆที่จะเล่นแบบนี้ได้นะครับโอ้โห สองตัดสองแบบนี้ มันไหลนะครับมันไหลถ้าจะตามรถแมพแถวนอนเห็นไหม น้ำเงินนะครับต้องเล่นน้ำเงินแต่เราไม่เล่นไม้นี้ขอออินไปที่ซกเล็กละกันเราจะตามกันต่อไปที่สองตัดสองนะครับหรือเรียกว่า ปิงปองคู่หรือไข่มดแดงคู่นั่นเองไป ไม่รวยก็รวยไปเลย ออินไปออินไป ออินไปออินไป เอ้ยโอ้โหเสมอ เอ้ยแบบนี้มึงแพ้กูนะเนี่ยกูแปดเด้งนะไอ้น้อง พี่แปดเด้งนะน้องให้เกียรติพี่บ้างโอ้ย เสมอแปดแปดแบบนี้โอ้ยยังไงดีวะ แต่เสมอแล้วมันตัดไปฝั่งตรงข้ามตลอดทุกไม้ทุกแถวเลยนะ งั้นไม้นี้ย้ำแดงไปนะครับออินไปที่ซกเล็กละกัน ออินไปที่ซกเล็กละกันถ้าเข้าไม้นี้ผมพอเลย ทุนยี่สิบถ้าเข้าไม้นี้เราจะบวกอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ถ้าเสียเราจะเสียแค่ยี่สิบบาทนะมามาลุ้นกันไม้นี้ ไก่ไม่เจ๋งเหรอ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิโอ้โหเฮีย แล้วก็เออเออวู้โอ้โหเฮียเสียวชิบหาย บวกไปบวกไป ทุนยี่สิบนะครับเพื่อนๆบวกมา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก บาทนะโอ้โหพอเลยดีกว่านะครับถ้าเล่นต่อก็กลัวมันหลุด กลัวมันตัดนะครับก็ฝากช่องกันหน่อยละกันนะฮะช่องไหลโดนจอหล่อโดนใจเอ๋เป่าดากพารวยใครไม่เทโง่นะครับแล้วก็อีกช่องไหลโดนจอ stream สด วี สิบ นะครับฝากไปกดติดตามกดทุกช่องทางกันด้วยนะฮะเผื่อถ้า stream ช่องไหนเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับอยากให้เล่นดูเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมานะฮะถ้าทำได้เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ